ในรอยแยกของความผิดหวัง ผมเห็นประกายไฟ เคยไหมที่ความเจ็บปวดถาโถมเข้ามา จนเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะแตกสลาย บางคนเลือกที่จะสร้างกำแพง ปิดกั้นตัวเองจากทุกสิ่ง หลบซ่อนอยู่ในโลกส่วนตัวอันมืดมิด เหมือนถ้ำที่ลึกและเย็นชา ไม่ยอมให้แสงใดเล็ดลอดเข้าไป แต่ก็มีอีกหลายคนที่เมื่อล้มลงกลับลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้จะเจ็บปวด แม้จะอ่อนล้า พวกเขาก็ยังคงก้าวเดินต่อไป บนเส้นทางที่ครุขระและเต็มไปด้วยอุปสรรค นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า เจ็บแล้วโตกับเจ็บแล้วปิดสองเส้นทางที่แตกต่างกันสุดขั้วสองวิถีชีวิตที่กำหนดชะตากรรมของเรา ลองจินตนาการถึงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ถูกฝังอยู่ในดิน หากดินนั้นแข็งกระด้างและไร้ซึ่งความชุ่มชื้น เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะเน่าตายไปในที่สุด แต่ถ้าดินนั้นร่วนซุย มีธาตุอาหาร และได้รับแสงแดดอย่างพอเหมาะ เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะงอกเงย เติบโต กลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ความเจ็บปวดก็เช่นกัน หากเราปล่อยให้มันกัดกินจิตใจ ปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก เราก็จะเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เน่าตาย แต่ถ้าเรายอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดัน เราก็จะเติบโต แข็งแกร่ง และเข้าใจชีวิตมากขึ้น การเจ็บแล้วปิด คือการปฏิเสธความจริง คือการหนีปัญหา คือการสร้างเกราะกำบังเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการขังตัวเองไว้ในกรงแห่งความกลัวและความสิ้นหวัง ส่วนการเจ็บแล้วโต คือการเผชิญหน้ากับความจริง คือการยอมรับความผิดพลาด คือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น มันคือการเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ และการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมรู้ดี การเปิดใจรับความเจ็บปวด ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็ทำได้ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะทำได้ เพียงแค่ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง กล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งผมก็สงสัยว่าความเจ็บปวดคือบททดสอบ หรือเป็นของขวัญที่ถูกห่อด้วยกระดาษที่ดูน่ากลัว แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจ คือมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต และมันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้ดีขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าการเจ็บแล้วโตเป็นทางออกเดียว และผมก็ไม่ได้ตัดสินคนที่เลือกที่จะเจ็บแล้วปิด เพราะแต่ละคนก็มีเหตุผลและความจำเป็นของตัวเอง แต่ผมแค่อยากจะชี้ให้เห็นว่ายังมีอีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางที่อาจจะยากลำบากกว่า แต่ก็อาจจะนำไปสู่ชีวิตที่เติมเต็ม และมีความหมายมากกว่า ลองถามตัวเองดูว่าคุณอยากจะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เน่าตาย หรือเหมือนต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรง ลองถามตัวเองดูว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในกรงแห่งความกลัว หรืออยากจะโบยบินไปในโลกกว้างคำตอบอยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณเคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ว่านี้ และกำลังมองหาเส้นทางสู่การเติบโต อย่าลังเลที่จะติดตามเรื่องราวของผม เพราะบางทีในเรื่องเล่าเหล่านั้น คุณอาจจะพบเจอแสงสว่างนำทางก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอความเจ็บปวดแบบไหนที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ลองเล่าให้ผมฟังในช่องคอมเมนต์นะครับ